ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนเลยนะผมตอนนี้อยู่ผมนะครับแคนนะแล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อเรื่องว่า The Graveyard Express นะครับหรือก็คือการจำลองเป็นพนักงานสัปเหร่อเก็บศพวันหนึ่งนั่นแหละฮะ ไปลุยกันครับไป ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากให้ผม cast เกมอะไรแนวไหนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะทาง community ของ YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์คลิปล่าสุดคลิปก่อนๆหรือคลิปไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะตามไปอ่านและตามไปทำให้นะครับ โอเคไหม ตามนี้นะ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับไม่ว่าจะอาจจะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะทิ้งเอาไว้ไหนระหว่าง description กับ ข้างในเขาเรียกว่าไงนะ ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะดูอีกทีนะโอเคไปลุย มาลุยกันไอ ขออีกทีมันออกกัน <laughs> ขออีกทีนะครับพอดีเขาออกกันหมดเลยผมต้องมาอันนี้ใหม่เพราะว่าเล่นคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยคือมัน ต้องทำหลายอย่างเนาะ เอาใหม่ครับ ผมไปรอก่อนนะ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ กว่าจะหาได้แม่งใช้เวลานานมาก ก็อาจจะหลอนๆเหมือนอันแรกหน่อยๆละมั้งผมไม่ค่อยมั่นใจนะกับไอ้อันเนี้ย <laughs> ไม่มั่นใจเลย เป็นแบบว่าโบสถ์นะครับเหมือนกับตอนเริ่มเหมือนกับตอนที่แบบเราเข้ามาเนาะ ห้องน้ำยังหลอนเลยว่ะ <laughs> ชิบหายละ จะรอดไหมเนี่ยอ่ะ ไม่เป็นไรบอกว่าไปตอบมือถือนะครับมือถืออยู่ในห้องนี้หรอ อ๋อเนี่ย ตอบแป๊บ นี่คือ มันใช่ แบบว่าพนักงานซ่อมไอเขาเรียกว่าไงนะ ซ่อมตู้เย็นไหมนี่มันบ้ากันหรือเปล่าเนี่ยนี่มึงล้อก็เล่นใช่ไหมนี่ไม่ใช่งั้นมันเป็นแบบว่า ในศพเหมือนกับว่ามีคนมาแบบว่ายังไงนะ เหมือนมีคนโทรมาแกล้งเราครับว่า แบบว่าเป็นที่ซักผ้าไหมเป็นที่ซ่อมตู้เย็นอะไรงี้ไหมครับเราก็บอกว่าไม่ใช่ มันโทรมาแกล้งกูปะเนี่ยอะไรเงี้ยครับ น่าจะพวกก่อกวนนะผมว่านะ ดูจากสภาพแล้วคิดว่านะ แล้วพวกหายด้วยไงประเด็นน่ะพวกอยู่ไหนวะเนี่ย นั่นมันเสียงอะไรน่ะไอ้ข้างนอกอ่ะ พวกน่าอยู่ข้างนอกนะผมว่า ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนน่าจะอยู่ตรงห้องนี้มั้ง เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับเพราะผมไม่มั่นใจ ในเรื่องนี้จริงๆนะ แต่บรรยากาศอย่างหลอนนะทุกคนเฮีย หลอนนะ ก็ถ้าผมกรี๊ดขึ้นมาก็อย่าตกใจแล้วกันนะ เนี่ยพวก มีแบตเตอรี่ด้วย อ่ะพวกมาดิ ตรงไหนต้องขุดตรงไหนมึงบอกดิ ชิปแล้วมันขุดตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนก็ได้นะครับเพื่อนไปเอาพวก ไปด้วยกันนี่ปลอดภัยสุดนะครับไปคนเดียวนี่แม่งมีหวังเละแน่ฮะ ผมบอกเลย ไปเก็บพวกมา เดี๋ยวเราจะไปขุดหลุมนะครับเพื่อฝังอะไรบางอย่าง เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อผมลืมบอกไปเลยครับไอ้แมปเนี้ยมันเป็นแมปต่อจากไอ้คลิป ที่แล้วนะที่ผมอัดไปที่มันเป็น พนักงานทำงานอยู่ในร้านแซดเบอร์เกอร์ครับต่อกันนะฮะอันนี้มันต่อกันนะเป็นเรื่องประมาณว่าพอไอ้พวกนั้นตายปุ๊บอะไอ้พวกเนี้ยเรามาเหมือนกับว่าศพถูกส่งมาเพื่อที่จะมาฝังที่นี่นะครับ น่าจะประมาณนี้นะเท่าที่ผมเดาเอาเพราะว่าแม่งต่อกันเลยจบปุ๊บมันวาร์ปกูมาที่นี่เลยนะครับโอเคขุด อีก ไปยังขุดอีก ขุดอีก พอแล้วเนี่ย ขุดประมาณกี่หลุมเนี่ย3หลุมป่ะ พนักงานห้องร้านนั้นมีอยู่4คนแปลว่าต้อง4หลุม หรือเปล่า ไม่มั่นใจ อาจจะ4หลุมอาจจะเป็นไปได้ว่าต้อง4หลุม2ละ3ละ อ๋อ3หลุมพอโอเค ทำความสะอาดห้องน้ำต่อไปนะครับล้างห้องน้ำด้วยใช้ม็อบได้เลยจัดไป let's go let's go ไม่มีเรื่องอะไรหรอกมั้งคิดมากว่าไหม คิดมากกันไปเองเนาะจะมีเรื่องอะไร เดี๋ยวขอเปิดข้างๆไว้นะเผื่อเพื่อนแม่งหายจะได้รู้ว่าตัวว่าเพื่อนหายไปไม่ใช่เล่นเล่นอยู่แล้วแบบหายปุ๊บไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยชิบหายเลยงั้นแหละ ซวยนั่นนะครับ โอเคมาถูพื้นถูพื้น โอเคเพื่อนถู แล้วก็เปิดไฟฉายรอนะครับเดี๋ยวแม่งมีตัวอะไรมานี่ตบด้วยไฟฉายพุ่ง เลยเป็นเพื่อนนะตบหัวเพื่อนโนเลยนั่นแหละตัวต่อยนะครับ ไม่ เหมาะนะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยใครวะเฮ้ย ตัวอะไรวะ นายเห็นนั่นไหมอ่ะเหมือนจะเห็นเหมือนเห็นอะไรบางอย่างเลย ชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้ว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  ชิบหายแล้วทุกคน ตัวอะไรวะ แต่ไอ้ฆาตกรมันก็ยังลอยนวลอยู่นะมันยังไม่ไอ้นั่นมันยังไม่ถูกจับนะทุกคนมันแม่งยังลอยนวลอยู่นะไอ้ฆาตกรที่มันฆ่าเราอะ ชิบหายแล้วซวยกูเลย <laughs> ซวยแล้วงานเนี้ยวางดอกไม้นะครับ ศพใครบ้างวะเนี่ยดูชื่อมีชื่อเขียนไหมไม่มีอีก ศพใครก็ไม่รู้นะเนี่ยเอาจริงๆของใครบ้างก็อันนี้ศพของใครบ้างก็ไม่รู้นะครับ นี่คือไม่ทราบเลยนะ วางเสร็จแล้ว เรียบร้อยไปตอบมือถือ มือถือน่าจะอยู่ในห้องนะถ้าจะไม่ผิด ในห้องนี้นะครับห้องนี้ เดี๋ยวไปตอบก่อน อรุณสวัสดิ์ตอนเย็นฉันชื่อว่าเอเจนต์เมนนะฉันกำลังรองานรายงานจากพวกนายอยู่จากไอ้ที่ขุดฝังศพนั่นน่ะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถถามฉันมาได้เลย หมายถึงแล้วจะให้ถามอะไรอ่ะหมายถึงอะไรหรือแบบว่าถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร อันนี้เหมือนเราคุยกันเองนะเมื่อกี้ ฉันไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะ พวกนายไม่ได้ไปดูใช่ไหมหรือว่าพวกนายไม่ได้แบบว่า ชิป power พลังงานไอพลังงานมันตัดเหรอ ผมว่าพลังงานมันตัดว่ะอย่าบอกนะว่ามีใครมาตัดสายมือถือกูทิ้งอ่ะ ไม่ก็แบตหมดนะผมว่า อ๋อโอเคน่าจะโดนตัดไฟนะครับดูแล้ว ก็คือเหมือนกับว่าเมื่อกี้เป็นคล้ายๆเจ้านายเราครับ เขาโทรมาบอกว่า มีอะไรถามเขาได้นะครับแล้ว บอกว่าเขาไม่ได้ว่างทั้งวันนะจะรีบจะถามอะไรก็รีบถามเข้ามานะครับเขาไม่ว่างทั้งวันนะ เปิดเลยเปิดเลย เรียบร้อยกูเข้าแล้วกูไม่อยู่แล้ว นั่นเสียงอะไรอ่ะ ไปดูเลยนะผมไม่ไปนะไปแล้วดิชิบหายนะครับ เสียงมันผมได้ยินเหมือนเสียงแบบว่าเหมือนเสียงเท้าอ่ะ เสียงอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเอเลี่ยนสัตว์ โอ้ตัวอย่างสูงเลยตัวโคตรตัวอย่างขาวเลย โอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมาแล้วคนมันมาแล้ว นั่นอะไรน่ะ มันมาแล้วทุกคนเอาขยะไปทิ้ง เอาขยะจากหลุมไปทิ้งเหรอ อ๋อ โอ้ใช่นะทุกคน ชิปแล้ว กูจะเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมเนี่ย เอาลูกใครมาทิ้งขยะไว้อะตรงเนี้ย เอ้าหลุมศพเขา เมื่อทำไมเนี่ยไอ้พวกนี้เด็กเปรต ไม่ได้เลยนะ ไปเอาโหแฟลชได้โอ้โหแม่งแบตเตอรี่หมดได้ด้วยเชี่ยแล้ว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  ชิบหายของแท้ ชิบหายของแท้แบตเตอรี่หมดไอ้เหี้ยเอ้ย มืดตื้อเลยประเด็นน่ะโอ้ยน้องโดนแน่ๆเลยอย่างเงี้ยโดนจับไปแน่ๆเลยอย่างเงี้ย ทรงแล้ว ดูทรงแล้วแม่งโดนแน่ๆอย่านะมึงสักตบไม่พั่วเลยนะคุยเอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยน แบบด่วนๆกูไม่อยู่แล้ว เปลี่ยนแบตไอ้เฮ้ย เฮ้ย อยู่กับอดัม ที่อดัมหรือว่าไปกูไปเลยกว่าครับกูไม่อยู่แล้วกู ไปอะกูไม่อยู่หรอก นู้นใช่ไหม <laughs> นู่นอันนู้นใช่ไหม อันนู้นใช่ไหม อันนู้นใช่ไหมเอ้ยมันจะอยู่กันหนอ เฮ้ย มันจะอยู่กันหนอ ไอ้เชี่ยอยู่กันหนอ <laughs> ไม่อยู่แล้วแหละไงสภาพเนี้ย ไปแล้วครับผมมาอยู่ที่นี่แล้วครับอยู่ไปก็ชิบหายอ่ะ ตรงๆ อยู่ไปก็ชิบหายครับอยู่ทำไมล่ะฮะกลับดีกว่า <laughs> ไม่เอาหรอกเงี้ยแม่งเดี๋ยวโดนลักพาตัวชิบหายเสียวจริงๆโอ้สวัสดีครับอาจารย์ดำคุณนึกว่าคนอันนี้ผมนึกว่าผมนึกว่าคนไม่ดี ตอบมือถือตอบไปหรอ ตอบไปก่อน ต้องมาตอบมาด้วยหรอ โอ้ต้องมาตอบที่บ้าน ไอ้เหี้ยต้องมาตอบที่บ้านอ่ะคือมันให้ไปไอ้กูโดนแน่ๆเลย <laughs> มันคือมันให้ไปอ่ะทุกคน แต่หลอนจริงนะเนี่ยของแท้เลยแม่ง ศพเต็มไปหมดเลยสัส หลอนชิบหาย โอ้ยกูเนาะ อย่ามีตัวอะไรมาทำอะไรกูเลยกูเสียวไปหมดแล้วเนี่ย ฉันไม่ค่อย นายต้องเชื่อใจฉันเพราะเขาตามหาเราอยู่ใครวะตามหากูเนี่ย อย่าบอกว่าไอ้ส้นตีนนั่นแหละ บอก เอ๊ะบอกไอ้นี่อ๋อบอกใส่ตรวจว่าเราจะออกกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยากอยู่แล้วจริงๆบอกตรงๆตายก็ไม่อยากอยู่ วิ่งเหอะครับงานนี้วิ่งเหอะฮะ อยู่ไปก็ไม่ดีอยู่ไปก็ไม่ดีอะทุกคน ดีก็เหี้ยแล้วแม่งเอเลี่ยนจะมาเอาตัวกูเนี่ยแม่งจะเอาวิญญาณกูหรือว่าอะไรอันนี้คือยังไม่รู้นะเนี่ยเอาจริงๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าขยับ ไอ้เหี้ย ตาย เชี่ย จะบอกมึงบึ้มบ้านนั้นทิ้งอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะโดนเหมือนมันโดนอะไรสักอย่างอะครับ อ๋อ ending 3อีเวนต์ไอ้วันนี้จบลงด้วยการที่ประมาณว่า เหมือนกับว่าเราออกจากที่นั่นได้แบบเงียบๆนะครับ